มูลนิธิทุนแพทย์เพื่อปวงประชา มอบทุนการศึกษาแก่นักศึกษาคณะแพทยศาสตร์วชิรพยาบาล โดยมอบทุนการศึกษาทั้งหมดรวมจำนวน หนึ่งล้านเก้าแสนห้าหมื่น บาทค่ะ ผู้ช่วยศาสตราจารย์นายแพทย์จักราวุธมณีฤทธิ์คณบดีคณะแพทยศาสตร์วชิรพยาบาล เป็นประธานในพิธีมอบทุนการศึกษา พร้อมด้วยดรสุรชัย สุทธิวรชัย ประธานกรรมการและคณะกรรมการมูลนิธิทุนแพทย์เพื่อปวงประชา พร้อมผู้มอบทุนการศึกษา แก่นักศึกษาแพทยศาสตร์วชิรพยาบาล มหาวิทยาลัยนวมินทราธิราช จำนวน สามสิบเอ็ด ทุน ทุนละ หกหมื่น บาท ประกอบด้วยผู้รับทุนใหม่ เจ็ด ทุน และผู้รับทุนรายเดิม ยี่สิบสี่ ทุน และนักศึกษาหลักสูตรพยาบาลศาสตร์บัณฑิตของคณะพยาบาลศาสตร์เกื้อการุณ สาม ทุน ถือเป็นครั้งแรกในการมอบทุนการศึกษาแก่นักศึกษาพยาบาลของมูลนิธิทุนแพทย์เพื่อปวงประชา ที่มีผลการเรียนดีแต่ยังขาดแคลนทุนทรัพย์ ซึ่งจะเป็นทุนต่อเนื่องไปจนถึงสำเร็จการศึกษา
ครับการที่เขาได้รับทุนการศึกษาตรงนี้ก็จะเป็นการช่วยแบ่งเบาภาระนะของผู้ปกครองนะครับและช่วยทำให้เขามี เวลาที่จะตั้งใจเรียนไม่ต้องไปหางานพิเศษข้างนอกทำนะครับแล้วก็สามารถที่จะนำไปซื้ออุปกรณ์ในการเรียนได้เป็นอย่างดีครับพวกเราก็ต้องขอขอบคุณทางมูลนิธิเป็นอย่างยิ่งครับ
มูลนิธิทำหน้าที่เติมเต็มในส่วนที่ขาดตรงนี้นะครับให้กับเยาวชนคนไทยซึ่งจะมีโอกาสเนี่ย ได้เป็น ส่วนหนึ่งที่จะทำรักษาพยาบาลกับคนไทย ทั้งหมดในประเทศไทยเพราะว่าหมอหนึ่งคนสามารถช่วยเหลือและรักษาพยาบาลได้คนไข้เป็นเป็นแสนกว่าคนได้ครับ